ครับ ตอนนี้นะครับผมจะมา ให้เทคนิคในการตรวจเช็คนะครับ ในการตรวจเช็คไอตัว gate drive นะครับ เป็น ไอ ซี drive นะครับ อาจจะไม่ชัดนะครับ เบอร์นี้นะครับ พักหลังมาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสกรีนมาแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี่คือสกรีนมาครับ ยู ซี ซี สองแปดศูนย์หกนะฮะ นี่นะครับ ทำยังไงดีเนาะ ผม อ่านให้ดูแล้วกันนะครับ ค่าโอห์มนะครับ อ่า ได้แล้วครับ จะวัดตัวดีกับตัวเสียนะครับ อันนี้นะครับมันเป็นตัวเสียนะครับ ทีแรกมี แอล เอ็ม สามห้าแปด อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ว่ามัน น่าสงสัยนะครับ ตัวนี้นะครับเราวัดขาห้านะครับ นี่นะครับ วัดตรงนี้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะไม่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับเข็มมิเตอร์จะไม่ขึ้นนะไม่ใช่ขาห้า ขาที่อะไรหนึ่ง สี่ห้า ขาไฟกับกาวเอาง่ายๆครับ คุณไล่มาแล้วกันนะขาไฟกับกาว แต่ผมไล่มาแล้วได้ประมาณนี้ นี่นะฮะ เข็มไม่ขึ้นนะครับ ดูอันนี้นะครับ ลองสลับขั้วนะฮะ นี่นะครับขึ้นนะครับ เราจ่ายขั้วบวกย้อนกาวเข้าไปหาขั้ว ย้อนกาวเข้าหาขั้วขั้วลบนะครับ เอาแดงเนี่ยครับ ใส่กาวนะครับ แล้วก็อัดเข้าที่ขั้วลบนะครับ แล้วก็มาจับที่ขั้วบวกนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันไม่รั่วนะครับ อันนี้มันรั่วนะครับ อาการมันก็คือใส่เลกูเลตนะครับ เจ็ดแปดหนึ่งสองใส่ไปเท่าไรก็ ทำงานได้แค่ ยี่สิบห้าวัตต์ แป๊บหนึ่งมันก็ช็อตนะครับ มันทำงาน boost แค่แป๊บเดียวแล้วก็ดับไปนะครับ boost ดันขึ้นแล้วก็ดับนะครับ นี่วัดง่ายๆครับ วัดเทียบกาวนะครับ เอาขั้วบวกแตะขานี้นะครับ ขั้วลบแตะขานี้นะครับ ดูเข็มนะครับขึ้นสามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบสาม เค นะครับ อันนี้ของเสียนะครับ ดูของดีนะครับ อันนี้ใหม่แกะกล่องเลยนะครับ นี่นะครับไม่ขึ้นนะครับ ดูขาเอาเขาก็ไม่ขึ้นครับ ไม่รั่วนะครับ อันนี้มันรั่วนะครับ โอเคนะครับ คลิปง่ายๆ แค่นี้สวัสดีครับ